สวัสดีครับกลับมากันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมสำหรับ ของที่ผมเพิ่งได้มาสักพักหนึ่งเนี่ยแหละแต่ว่ายังไม่เคยออกมาใช้หรอกเพราะว่า ผมกะว่ารอลูกโตกว่านี้ก่อนแล้วผมถึงจะเอามาให้เขาใช้มันคือ my first Victorinox นะครับผม อ่ะเข้าไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวก่อน จะแกะออกมาได้ไหมเนี่ย แกะกล่องออกมานะครับก็ แน่นอนแหละมีมีดนะครับผมมีดของมันเนี่ยคือมันตามชื่อเลยนะครับ My first Victorinox ก็ เป็นเหมือนกับมีดเล่มแรกนะครับเขาดีไซน์ออกมาเนี่ยคือมันยังมีความคมอยู่นะ แต่ว่าด้านบนเนี่ยมันจะกลมสังเกตดูนะครับมันจะกลมเลยนะครับผม เดี๋ยวให้ดูว่าความคมมันประมาณไหน เดี๋ยวหากระดาษก่อน สักครู่สักครู่ โอเค กระดาษยับเชียวไม่รู้จะตัดได้หรือเปล่า ชึบ มันก็ไม่ค่อยคมมากนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ด้านนี้อาจจะคมหน่อยเห็นไหมมันยังตัดได้นะครับ มันยังตัดได้ มันไม่ค่อยคมมากหรอกเอาเข้าจริงแล้วมันบางแต่ว่ามันสามารถยังสามารถตัดได้นะครับผม ก็เป็นมีใบมีดหลักกับ ตัวเนี้ยที่เปิดขวด ที่เปิดขวดที่เปิดกระป๋องนะครับผมก็ตัวนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะก็คือมีแค่2อย่างเนี่ยแหละครับสำหรับตัว My first Victorinox นะครับ แล้วก็ มี นี่แหนบ มีแหนบนะครับแหนบเนี่ยก็เป็นมาตรฐานของ Victorinox นะก็คือ Swiss Army Knife เนี่ยแหละที่เขาจะมีมาให้แล้วก็ ไม้จิ้มฟัน ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่ามีใครเคยใช้ไม้จิ้มฟันของ อันนี้มั่งหรือเปล่านะแต่ ผมไม่เคยใช้แน่นอนละ ในกล่องเขาก็จะมีตัว สายคล้องตัวนี้เหมือนกับว่าคล้องกางเกงนะครับผมคล้องห่วง เขาเรียกว่าอะไรนะ ห่วงเข็มขัดนะครับผมสำหรับที่ใครที่ต้องการเด็กๆคนไหนที่ต้องการพกพาแล้วก็มีสายห้อยคอนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ในนี้ก็จะมี วิธีการใช้งานของแต่ละอันนะครับผมว่า ต้องคอยหยอดน้ำมันมันนะมีอะไรบ้างนะครับวิธีการใช้งานของแต่ละตัวต้องใช้ยังไงนะครับผม โอ้ซิมเพิลมากไม่มีอะไรนะครับก็คือซื้อเก็บไว้เผื่อลูกโตก็อาจจะได้ใช้ก็ได้นะครับแต่คงตอนนี้คงยังไม่ได้ใช้หรอก <laughs> ลูกผมยังเล็กอยู่มากนะครับ เนี่ยครับ ง่ายๆ simple มาก ตัวสเกลของเขาเนี่ยจะเป็น พลาสติกใสๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรที่มัน ไม่ได้ดูแบบพรีเมียมอะไรมากมาย แต่ก็ตามชื่อนะครับ ราคาตัวนี้ก็ไม่ได้แพงอยู่แล้วตามชื่อนะครับผมแต่ผมว่ามันหายากพอสมควรนะสำหรับ ในเมืองไทยแล้วกันที่ ถ้าเกิดว่าจะหามาใช้งานเนี่ยยากยากเลยล่ะ ผมได้มาก็คิดว่าคงจะเก็บเอาไว้เผื่อลูกโต <laughs> นะครับผมสำหรับตัวนี้ก็ มีแต่เพียงเท่านี้แล้วกันMy first Victorinox แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดชอบคลิปลักษณะนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ จะทำคลิปลักษณะนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากครับ